อ่าอันนี้ก็
อ๋ออันนี้มีการขยะลอยเข้าไปติดไม่ถูก
ครับครับเราจะได้เก็บตรงนี้ได้เลยครับ
เรือมาโบกไปเรือเรือกลับโบกกลับ เดี๋ยวลูกค้าขึ้นมารอด้านบนเลยครับพี่เดี๋ยวกระเป๋าเดี๋ยวพนักงานยกขึ้นให้ครับ
อันนี้สี่ปีแล้วครับ
ปีนะ แล้วมีอายุการใช้งานประมาณ
อ่าประมาณเจ็ดปีอ่าครับเราแต่ว่าเรา
เปลี่ยน
อ่าเปลี่ยนหรือไม่ก็ซ่อมเอาของเอาของที่ว่า
มีชูชีพมีอะไรไว้ บนเรือมี
ใน ในเรือมีครับ
คือพวกกัปตันครับผม
เวลา
ไม่ได้พูดเลย
ช่วย เพราะว่าได้ตังค์จากทิป
เวลามาเก็บ
ชอบทักไป
ก็ได้ก็ได้เงิน
ปีเลยนะ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวทำข่าวด้วย วันที่ ยี่สิบแปด ปี เฉลิมพระเกียรติ ยี่สิบแปดกรกฎาคม แล้วไปนอนพักที่ที่ไหน บ้านเพื่อน
อ๋อบ้านเพื่อนอยู่เพ
คนเมื่อกี้เหรอ
โอ้ยสบายเลยเนาะ
กำหนดเขตน้ำ เพราะว่าถ้าขอวันที่จะตัด อันนี้สปีดโบ๊ทนี่ต้องจ่ายให้เรา มันไม่ฝังนะ เอาเอางี้สิ เอาเป็นข้อหกตัวแล้วก็เวลาจะใช้ก็เปลี่ยนครับเนื่องจากวันสงกรานต์ใกล้เข้ามาในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นี้ ก็เลยพาทีมท่องเที่ยว มาตรวจเยี่ยมสถานที่ ที่เกาะเสม็ดแล้วก็สถานที่ประกอบการท่าเรือไม่ว่าจะเป็นบนบนฝั่งแล้วก็ตรงที่เกาะเสม็ดครับมาดูเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ดูการบริการนักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกสบาย มาให้มีพยันตรายเกิดขึ้นครับ
จากการ
วันนี้ก็มากับทางตำรวจท่องเที่ยวด้วยกันนะฮะ
ได้กำชับอะไรเป็นพิเศษไหมครับนายครับ
ที่กำชับเป็นพิเศษก็คือ ใน ในการ มาเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยดูแลเรื่องความปลอดภัยแล้วก็สิ่งแวดล้อมครับขยะ ไฮไลท์ก็คือเอามาแล้วก็เอากลับไปด้วยพยายามอย่าเอาขยะมาทิ้งในพื้นที่ฮะ
เรื่องรักษาความปลอดภัยนี่ทาง บนเกาะนี่พร้อมไหมครับพร้อมดูแลนักท่องเที่ยวไหม
ครับทางทางบนเกาะเนี่ยนะฮะ ได้ไปดูเรื่องความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวที่ลงไปเล่นน้ำเนี่ยก็พบว่าทางพื้นที่เนี่ยก็จะจัดการชายฝั่งเนี่ยคอยดูแลนักท่องเที่ยวไม่ให้ตกน้ำหรือว่าช่วยเหลือเมื่อเกิดเหตุครับนอกจากนั้นเขายังมีการอบรมพวก ช่วยเหลือเบื้องต้นพวก จมน้ำหรือว่าปั๊มหัวใจพวกนี้นะให้ทางทีมงานเราได้เป็นกันหมดนะ
นายครับจากดูท่าโป๊ะเรือเนี่ยครับสภาพเรือเป็นไงครับ
ครับโป๊ะเรือที่เดินตรวจตราดูเนี่ยก็มีการเดินเข้าเดินออกสวนทางกันไม่มั่วแล้วก็ความแข็งแรงก็ยังใช้ได้อยู่แล้วก็ถามอายุการใช้งานของโป๊ะแต่ละแห่งก็พบว่ายังมีอายุการใช้งานเหลืออยู่แล้วก็ได้เตือนว่าถ้าเกิดครบกำหนดแล้วก็ให้ ซ่อมใหญ่หรือว่าเปลี่ยนไปนะฮะ